สวัสดีครับคุณยายครับ
สวัสดีจ้า
ครับ ครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ผมมาตามต่อแนวทางความฝันของคุณยายทองม้วนครับ งวดของวันที่ 31 กรกฎาคม 66 ครับ มื้อนี้คุณยายก็แต่งตัวงามครับ หนาวบ่ครับคุณยาย ฝนมันตกอยู่เนาะคุณยายเนาะ
ตกแฮง
ครับ
เออ ฝนตกแฮงโพด
ผมก็เปียกไปเลย
โอ้ย มันไกล มันไกลเติบบ่ บ้านโคกกลางอะ
ไกลเติบคุณยาย
เขาไปเฮ็ด นี่แม่เด็กลูกสาวนี่ไปเฮ็ดงานโรงน้ำ ไปเฮ็ดโรงน้ำอะ สิไปซาเล้งส่ง
โอ้
มันหมากะหลาย แล้วก็รถกะหลาย เพิ่นว่าสิ โตก็ว่าเซาซะได้เดือนหนึ่ง ได้เดือนหนึ่งก็เซาไป เฮาขับรถบ่แข็ง
ครับ ครับ มันก็ไกลแน่ล่ะครับคุณยาย
ฮะ
มันก็ไกลอยู่ครับ
เออ
จากนี้ไป ครับ
มันเขาก็ให้ 250 250 มันบ่กุ้มค่าน้ำมัน
ครับ ครับ เอาคุณยายเห็นนี่ เฮามาเว้าความฝันของคุณยายเนาะ
เออ
ครับ คุณยายฝันว่าจังได ฝันมื้อใดครับคุณยาย
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
เพิ่งฝัน
เออ
ครับ คุณยายเว้าให้ท่านผู้ชมฟังแหน่ครับ ว่าคุณยายฝันว่าจังไดครับ แล้วก็ตีความฝันให้ท่านผู้ชมนำแหน่เด้อ งวดนี้ครับ
ฝันเป็นตาย้านวะ
ครับ ครับ เอาเว้าให้ท่านผู้ชมฟังแหน่ครับ
เออ ฟังเด้อท่านผู้ชม ยายก็ฝันเป็นตาย้าน
ครับ ครับ
ยายก็ย้านว่าเขาสิ บักหนึ่งน่ะมันสิฆ่า ว่ามันคือผีบ้าบ่เต็มคนดอก
ครับ ครับ
มันก็ถือมีด ถือมีดมันสิฆ่า ฆ่าเขาก็แล่นไล่ ยายก็แล่นนำก้น
ครับ ครับ
แล่นอย่ามันฆ่าเขา
ครับ
ยายก็แล่นไปเด้อ นำป่าในดงในท่งไฮ่ท่งนาไปแล้ว ย้านก็ย้าน
ครับ ครับ
เออ แล่นไปบัดนี้ก็ มันก็สิฆ่าอีหลีเว้ย มันไปทัน
มันสิฆ่าคนอื่น บ่แม่นยายแม่นบ่
มันสิฆ่าคนอื่น
อ๋อ ครับ ครับ
ยายไปทัน ยายก็กระโดดไปจังซี่ มันก็เอามีดออกบัดนี้
ครับ
มันเอามีดออก แต่มันบ่บาด
ครับ
เออ ยายก็แล่นมาอีก แล่นมา แล่นมา ในดงในป่า ในดงในท่งไฮ่ท่งนาล่ะไป โอ้ย เป็นตาย้านอะนะ
ครับ ครับ
ไปทั่วทีปทั่วแดนนำท่งไฮ่ท่งนา ว่ายายสิบ่ม่วนบ่ ฝันว่าจังซี่
ครับ ครับ
ฝันสิได้ ฝันมาก็มาพ้อเฒ่า มาบ่เห็นโต คนตายแล้วล่ะ
ครับ
บัดนี้ก็ ความฝันก็ว่า ยายน่ะซื้อหมากนำเฒ่านั่น 20 บาท คือบ่เห็นเอาหมากมาไว้ให้ยาย
ซื้อหมากกับคนตาย
เออ ซื้อหมากกับคนตาย แต่โตคนตายก็บ่เห็น
ครับ
ก็จังได๋ความฝันจังว่าได้ซื้อหมากนำยะลาว
ครับ
20 บาท
ครับ
หมากก็บ่เห็นเอามาให้ โตคนก็บ่เห็น ไปจังได๋วะ ยายก็ย่างมาล่ะนำทงไฮ่ทงนาก็ว่าเฮือนล่ะ ก็มาเห็นหมากสองหน่วย หน่วยที่สามน่ะมันอยู่ไกลกัน
ครับ
หน่วยที่สองอ่ะมันบงโกโลอยู่สองหน่วย
ครับ
ยายก็เอาสองหน่วย แต่หน่วยนั่นบ่เอา
ครับ
ว่าย่านเขามาถามหา
ครับ ครับ ยายก็ฝันส่ำนี้บ่ครับ
เออ เออ ฝันส่ำนี้ล่ะ
ครับ ก็คือรอบนี้คุณยายฝัน
บ่ ฝันบัดนี้ก็ บัดนั้นมันก็แล่นมาอีก
ครับ ครับ
แล่นมา มันมากราบยาย กราบสามเทื่อ
ครับ
คนนั้นเขาเว้าว่า ให้ไปกราบยายเลย คันบ่กราบมันบาป เขาว่าจังซี่
ครับ ครับ
พอดีมันมากราบ แล้วก็มึก ยายก็หูเมือบัดนี้
โอ้ ครับ ครับ คุณยายนี่ฝันว่า ก็คือคนอยู่ คนบ่เต็ม
คนบ่เต็มนี่
คือในความฝันเนาะ
เออ
ไล่ฆ่าคนอื่น
เออ
แล้วคุณยายนี่ไปซอย
ไปซอย
ไปซอยคนอื่นเขา
เออ
หมอนั่นก็สิเอามีดฟันคนอื่นเขา คุณยายก็พาเขาหนี
เออ
ครับ พอหนีไปปุ๊บ คุณยายก็ไปเจอคนตาย ไปเจอคน ไปเจอบ่ บ่ได้เจอแม่นบ่ครับ
ฮะ
ไปเจอคนตายบ่
บ่ทันตาย
บ่ไป ไอ้ที่ว่า
โอ้ ตาย
ครับ ไปเจอเขาแม่นบ่ครับ
เออ ไปเจอเขาตายแล้ว คนตายแล้วล่ะ
ครับ ก็เลยถามเขาว่า ซื้อหมากไป 20 บาท คือบ่เอามาให้
เออ
ครับ
ยายว่า
ครับ แล้วเขาได้เว้าหยังกับคุณยายบ่
บ่ได้เว้า บ่เห็นโตเขา
โอ้
บอกแต่ยายคนเดียว
ครับ ครับ แต่ในความรู้สึกนี่ ในความรู้สึกนี่ก็คือได้เจอเขาแม่นบ่ แต่บ่เห็นโตเขา
เออ
อ๋อ ครับ ครับ
ก็
แล้วก็เลยเดินมาบ้าน บ้านนี่หลังไหนครับ คุณยายเดินกลับมา
บ้านบ่ฮู้ดอก จักบ้านหลังใดดอกมันก็บ่ใหญ่ดอกเนาะ
ครับ
เข้าป่าเข้าดงไป โอ้ย เป็นตาย้าน
ครับ แล้วไปเจอหมากอยู่ในบ้านหลังนั้น มีอยู่สามลูก คือมัน
สามลูก
ลูกหนึ่ง สองลูกนี่อยู่แยกกัน
เออ
ครับ คุณยายเลยเอาแค่สองลูก
เออ ยายก็ว่า นี่บ่เงิน 20 บาท มีหมากสองหน่วย นี่บ่เขาเอามาปลงไว้ให้บ่
ครับ ครับ
ยายว่าจังซี่ยายก็เลยเอาสองหน่วย
ครับ
หน่วยที่หนึ่งบ่เอาดอก เอาไว้
อันนี้ก็คือว่าเป็นหมากของคนตาย
เออ
คุณยายเสียว่าจังซั่นเนาะ
เออ
ไปซื้อหมากกับคนตาย แล้วคนตายก็เอามาไว้ให้แล้ว
เออ
ครับ แต่คุณยายได้เอาแค่สองลูก
เอาสองลูก
ครับ แล้วทีนี้คือไอ้คนที่ว่าไล่ฟันคนอื่นนั่นก็คือ
ผู้ชาย
มากราบคุณยาย
มากราบ
ในคุณยาย ในความฝันกราบสามเทื่อเนาะ
กราบสามเทื่อ เออ
ครับ คุณยาย แล้วคุณยายสิตีสิแก้ความฝันจังใด
ยายก็ว่า คนตายนั่นมันก็เป็นศูนย์นะ ยายก็แปล ยายแปลว่า ยายเคยซื้อนะ
ครับ ครับ
คันยายฝันจังซี่ยายเคยซื้อ ซึ่งงวดก่อนยายก็ซื้อ 10 ซื่อๆ ยายมันก็ถืก
ครับ ครับ
บัดชุดนี้ยายก็ฝันจังซี่ ยายก็ว่า บ่ 10 ซื่อๆ ก็ 11 นี่ล่ะ
ครับ ครับ
มันนี่ก็ฝันว่าเงิน20 บาทยายก็แปลว่า20มันกราบกับแม่นมือมันกราบสามเทื่อยายก็ว่า
ครับ ครับ
50นี่ล่ะจักจังไหนท่านผู้ชมฟังเอาเด้อ
ครับอันนี้คือตัวเลขที่คุณยายตีไว้ให้เนาะ
จ้า
ที่คุณยายให้ผมเขียนให้เนาะ
เออ
ครับคือทั้งเบิดตัวนี้เนาะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับมี10มี11แล้วก็มี20อันนี้เนาะคุณยายเนาะ20กับ50ครับที่คุณยายตีให้ครับ คุณยายว่าคุณยายเคยฝันลักษณะแบบนี้เลขเคยออก10กับ11แม่นบ่ครับ
เออยายถือสองเถื่อ
เคยถูกสองเที่ย
เออ
โอ
แต่ว่าหลายดอกเทื่อหนึงก็10
้
บาทเทื่อหนึงก็5 บาท
โดนแล้วแม่นบ่ครับคุณยาย
โดนแล้วหลายปีแล้ว
ครับครับ
แต่ว่ามันสิมาเจออีกบ่นี่ว่าเพราะว่า
อืม
มันหลายปีล่ะ
ครับ
เออ
กับบ่แน่ครับ อันนี้คือตัวเลขที่คุณยายตีให้ครับท่านผู้ชมครับมีสี่หางครับอันนี้คุณยายตีเองแม่นบ่ครับ
ตีเองล่ะ
ตีเอง
เออ
อ๋อครับครับเพราะว่าเคยฝันในลักษณะแบบนี้แต่ก่อน
เออเคยฝันแบบนี้ยายก็ซื้อเขาก็หัวขวนซะนั้น
ครับ
เขาว่าซื้ออีหยังบางซื้อก่อนซื้อแม่มันบักซิบซื้อๆนี่ล่ะวางสิมันก็ออกของยาย
ครับครับ
เออบัดรุ่นกัน
อืม
หลายเดือนอีกล่ะยายก็ซื้อ11มันก็ได้อีหลีเท่านั้นล่ะ
ครับครับ อืม
เออ
ครับ ก็โอเคเนาะคุณยายเนาะก็ประมาณนี้เนาะครับ
จ้า
ความฝันของคุณยายครับท่านผู้ชมครับ อ่า อ่า
มันเป็นตะยานคนเนาะ
ครับ ก็คือว่าคุณยายเนี่ยฝันเห็น คนไม่เต็มบาทครับ ก็คือว่าเอามีดไล่ฟันคนอื่นคุณยายก็ไปช่วยเนาะครับ
เออ
แล้วก็ไปเจอคนตายครับไปเจอคนที่ คุณยายรู้จักแต่เขาตายไปแล้วครับ
ตายแล้ว
คุณยายก็ คือในความรู้สึกเนี่ยก็คือในความฝันเนาะก็คือ
ไม่ได้พบกับ
จ่ายเงินซื้อหมากเข้าไป20 บาทแล้วเขาทำไมไม่เอามาให้
เออ
ครับ คุณยายก็คิดแบบนี้ครับแล้วคุณยายก็เดิน เดินเข้าบ้าน
เออ
เข้าบ้านไปครับแต่บ้านหลังนั้นคุณยายก็ไม่รู้จักเนาะ
เออ
แล้วก็ไปเจอหมากครับ
เอาแต่หมากบ่ขึ้นเฮือนดอก
ครับ อยู่ในบ้านหลังนั้นมีสามลูกคุณยายเอาแค่สองลูกครับ ครับแล้วพอคุณยายออกมาสักพักหนึ่งก็คนที่เอามีดไล่ฟันคนอื่น ก็มากราบคุณยายสามครั้ง ครับแล้วคุณยายก็ตื่นเนาะ
เออ
ครับคุณยายตีตัวเลขให้ก็คือ10 11 20แล้วก็50ครับคุณยายบอกว่าเคยฝันในลักษณะแบบนี้หลายปีที่ผ่านมาแล้วครับคุณยายเคยถูกสองครั้งเนาะ
เขานั่นเหรอ
ครับเลขเคยออก10แล้วก็11
เออ
เคยถูกสองครั้งไหมบอกคุณยาย
ถือสองเทื่อล่ะ
อ๋อครับครับ
เขาหกควรเขาว่าซื้ออีหยัง จังซี่เขาว่าแม่บักซื้อบักซิบซื้อนี่ล่ะว่า
ครับครับก็คือไปซื้อมากับคนตาย ครับ ครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นพิจารณาเบิ่งเนาะคุณยายเนาะ ซอยตีซอยแก้นำแน่ครับ อันนี้คุณยายก็เว้าตามฝันครับ
อันไหนดอกเนาะ ก็ตีบ่เป็น
ครับ ท่านผู้ชมครับ อันนี้ความฝันของคุณยายทองม้วนครับ ก็เป็นเพียงแนวทาง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ ดูเพื่อความบันเทิงครับ คุณยายครับ อวยพรให้ท่านผู้ชมนำแน่ครับ รอบนี้ครับ
เออ สวัสดีท่านผู้ชม ให้มีโชคมีลาภเด้อเด้อ แปลให้ยายแหน่ ยายกะบ่ฮู้หรอก ยายเคยฝันมาโดนละ 3 ปีละล่ะ
ครับ ครับ
อันยายก็เลยซื้อ ว่าหันมันก็ถืก เขาพากันหัวเราะ เขาว่ายายซื้ออีหยัง ซื้อ 10 ซื่อๆ เออ ซื้อ 10 ซื่อๆ แล้วกูมัก ว่าจั่งซี้
ครับ ครับ
เออ บัดแต่เทื่อรุ่นยายก็ซื้ออีก 11 อีก ยายก็ถืก โดนมาแล้วหลายปีล่ะ
ครับ ครับ
สุดที่มาฝันมันสิเป็นจังไดยายก็บ่ฮู้
ครับ ครับ ก็ให้พิจารณาเอาเนาะคุณยายเนาะ
เออ พิจารณาเอา
ครับ ครับ ผมขอบคุณคุณยายหลายๆ ครับผม ที่มาเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังครับ
เออ ขอให้ โชคดีเด้อ ครับ ลูกเอ้ย
ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงเด้อครับ
จ้า
ครับ ขอบคุณครับ
จ้า